นี้ด้วย
อืม
ค่ะ
แผ่น
อันนี้หลักการเดียวกันนะคะ
กลม
เพียงแต่ว่าเขาปีนใบเนี่ยขึ้นมา
ๆอืม
หลักการเดียวกันนะคะ
ปีนใบ
มันปีนเอาใบเนี่ยปีนขึ้นมา
อ๋อกอดขึ้นมาใช่ไหมฮะ
กอดขึ้นมาลายนี้ค่ะหลักการเดียวกัน
อืม เนี่ยอยากเห็นดอกเนี้ย
อันไหน
ดอกเนี้ยไอ้ที่มาชัดๆหน่อยที่ครูมีอยู่ก่อนหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ ที่มันชัดๆนะคะ
กุหลาบแย้มใช่ไหมฮะครู
ค่ะ
อันที่ครูถือ
กุหลาบตูมค่ะพี่นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อตูมเหรอฮะนึกว่าแย้มอืม
อันนี้ตูมตูมตูมแบบแย้ม
อืม
ก็เหมือนแย้มค่ะแต่อันนี้ตูม
อืม
นะคะ เอาละมา โอเค เมื่อกี้มีคนส่งงานเมื่อกี้มีใครส่งงาน
เนี่ยเขาเป่าอย่างนี้ถูด้วย
เราต้องทำเนี่ยใครจะทำ
หาพี่โจนอะไรคะ หา
อะไรนะ
ระบายสี
ริบบิ้นอ่ะ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะถอย
เดี๋ยวปักริบบิ้น
เยี่ยงแล้ว
ใช่เดี๋ยวใครจะปักริบบิ้นเอาอะไรนี้ก่อนเนาะ
อ๋อเขาเดี้ยง
อ๋ออันนี้
อะไรนี้ปุ๊บค่ะ
ครูเอาเข็มอะไร
หัวอะไรคะ
ครูหาอะไรฮะ
เตรียมทำแล้วเหรอ อืม รายกาจ
กำลัง
จะช่วย
นะ
กำลัง
หาครู
ไม่ใช่ จะหา ใครที่ขึ้นมาแล้วอะ
ขึ้นมา
ใส่
ร้อยได้
แล้ว
สลิงอะ
ไหมอ่ะ
ไม่มีนี่ไง
ร้อยได้ของติ๋มโอเคนะ
อืม ว่องไวนะ
ไม่ใช่อันนี้เราจะทำอันนี้นะ
ดอกใหญ่เบ้อเฮ้อ
ไม่ถนัด
คนใหญ่
เอาของครูค่ะ
ไม่ถนัดมันเล็กเกิน
มือครู
จ๋า
ค่ะหนูไม่มี
ค่ะโอเค อันนี้เราจะทำตัวนี้ ถูกไหมคืออัน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
นี้
ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ตัวนี้เราจะทำอันนี้ก่อน
ค่ะ
อ๋อดอกไล่
ค่ะดอกนี้ก่อนนะคะ
สวยนะดอกนี้
ดอกนี้ เป็นดอกตูม เลยนะเราก็วาดก่อนนะคะ วาดตูม ใครปักทึบเป็นมั่ง เป็นนะปักทึบอะ
ยาวไปนะคะ
โอ้สแหม่จริงๆเลย
ไม่เป็นเหรอคะ
โอ้โห
ครูก็ไม่ถนัด
โหตายตาย
ครูไม่ถนัด
สองทบ
ตาย
เลยยาวไป
เลยเหรอฮะ
ตายตายตาย
อายุยืนมากเลยครู
เออ
ยาว
ขี้เกียจ
ไม่
เออใช่
แล้วเธอจะยังไงเนี่ยสุดแขนก็ไม่
อืม
สุดแขนก็ยังไม่ทาได้
ครูใช้สองเส้นเหรอคะครู
อ๋อใช้สองเส้น
จะได้เร็วพี่
อ๋อ
จะได้เร็ว
ครูบอกก็จะได้เร็วไอ้ติ๋มบอกที่เกียจร้อยไหม
เขียนร้อยไหมครูบอกใช้สองเส้น <laughs> ดูนะคะ
แม่นแล้ว
การปักทึบ นะคะการปักทึบเราไม่ควรยิงยาวอ่ะ เราไม่ควรยิงยาวจากนี่มานี่นะคะไม่ควร เราก็จะปักลงมาแค่ครึ่งหนึ่งก่อนอย่างนี้
ครึ่งเดียว
อืมเพราะอะไรฮะครูไม่ยิงยาว
มันยาวเกินพี่มันยาวมัน
มันยาว
มันก็จะโบโบไปแล้วนะหย่อนอ่ะเออ
ไม่อยู่ มันจะโบโบหย่อนอ่ะ
อ๋อ
นี่คือ
เริ่มจากยอด
ปัญหาของการใช้ไหมทบมันจะ
อืม
อืม
โป่งๆไหม
ค่ะ
ไม่เรียบโอเคพอการถ้าเรายิงอย่างนี้นะคะเราต้องมาครึ่งหนึ่ง
อืม
เพื่อไปอีกครึ่งหนึ่ง
อื
นี่การปักทึบก่อนอันนี้นะคะ
ม อืม
เพื่อไปอีกครึ่ง
แล้วก็จากตัวนี้มา
ครึ่ง
อือฮึ
นะคะ
เหมือนปักใบใช่ไหมคะ
เหมือน ไม่ค่ะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เราขึ้นที่นี่ถูกไหม
ค่ะ
พอมานี่อย่าชนกับรอยที่เราขึ้นลงเมื่อกี้นะคะต้องคนละรอย
อ๋อ
ต้องสับกวาง
อ๋อ
ถ้าหาต้องอยู่
ไป
ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่า เราจะปักอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
อืม
เราปักจากนี่มานี่
อืม
ค่ะ
อีกเส้นหนึ่ง เราควรมานี่
อืม
แต่อีกเส้นหนึ่งจากนี่มานี่ค่ะ
อ๋อ อ๋
อืม
ไม่ใช่ลงมาจะเจอ
อ
อืม
กัน
ไม่ใช่ระดับเดียวกัน
ใช่แล้วอีกอันหนึ่งขึ้นมานี่แล้วอันหนึ่งปิดนี่ค่ะปิดกึ่งกลาง
อืม อืม
อ๋อ
มานี่เพื่อเจอกัน
อืมเป็นการสับวางกัน
อ๋อมาชนกัน
เป็นสับวางค่ะพี่
ไป
อื
อย่า
แล้ว
ม
ค่ะ
ตรงรูนี่ฮะ
ไม่อันนี้มันก็มาชนเนี่ยฮะมา
มันชนกันอยู่
มันเต็มเอง
ชนมันเต็มแต่อันนี้มันไม่เต็มไงไอตัว
แล้วอืมเต็ม
อ๋อไม่ตียาวตีครึ่งมาชน
ค่ะ
ตัวนี้พี่ไม่เต็มแต่พอตักปักไปจากนี่ไง
มันจะสับวางแล้วมันเต็ม
มันจะเต็ม มันจะเต็มเห็นไหมพี่พอได้อย่างนี้ปุ๊บ
ทีละครึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ถึงครึ่ง
แถบทีละแถบทีละแถบ
มัน ทีละแถบเนี่ยค่ะเห็นไหมโอเค สมมติพอพี่มาอันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
มานี่ เมื่อกี้เราไปนี่เหรอฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ถึงเห็นไหมอย่าให้ชนแบบนี้
อืม อืม
อย่าให้ไปชนกัน
ให้มันว่าง
เคย
เกยแล้วอันนี้มาเกยสลับไปสลับมาสลับไปไม่ต้องขีดให้ตรงกันแบบนั้นนะคะในการปัก
อ่าฮะค่ะ
อืม
ทึบไม่ว่า จะทึบเห็นไหมพอมานี้ปุ๊บ แผ่นนี้ เห็นไอ้พี่ขึ้นมานี่เลย
ครึ่งอ๋อ
อืม
แล้วก็ลงมานี่ไหมเห็นนะ
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงล่างด้วย
ค่ะอืม
ไม่ถึงเห็นไหมไม่ถึงเส้นนี้จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้เขาทึบ อันนี้ประมาณนี้
เราเคยแต่เย็บ
อย่างนี้ไม่ได้ลงมานี่
ทึบใบเนอะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เคยแต่เย็บทึบใบเออ
ใบแล้วทึบไปเลย
มองเห็นความที่มัน ไม่ต้องทำให้แบบนี้
เหลื่อมล้ำกัน
นึกออกไหมต่
อืม อืม
อแบบนี้ไม่ถูกมันเหลื่อมล้ำล้ำไปล้ำกายใช่
ให้มันล้ำเหลื่อม
การเทคนิคการปักทึบ
แต่ถ้าเกิดว่ากีบเล็กๆก็ทำยาวได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่พี่ถ้าเล็กๆอะได้
อืม
ยิงยาวไปเลยเหมือนกับใครที่ดึงดอกอะ
อืม
ดึงดอกเนี่ยปักไปให้เต็ม
อืม
พอถึงคราวนี้นะคะ เห็นเรามากึ่งกลางไหม ลงมานี่เลย พี่จะมองไม่เห็นเป็นเส้นแบบนี้ไหมฮะมันจะสลับกันไปสลับกันมาพอถึงคราวที่นี้ก็มานี่ละ
อืม
พอถึงที่นี่เห็นไหมตอนริม ปักไปที่กึ่ง ยังไม่ถึงชายล่าง มองเห็นยังเป็นแนวแบบนี้
อืม
ไม่ใช่เป็นปืดมาแบบนี้ไปถ้าเป็นนี้เราก็จะเห็นชัดแล้วเราก็จบยากด้วยค่ะ นะเมื่อกี้เนี่ยพอเราลงนี่เราไปแค่ครึ่งใช่ไหมคะคราวนี้มานี่ก็ยิงมานี่เลย เห็นฝั่งนี้ไหมคะมันเต็มโดยที่ไม่ได้ปักเป็นเส้นเต็มอย่างนี้แต่ถ้าดอกสั้นๆปักเต็มเลยยิงยิงยิงนะ
อืม
อันนี้ในกรณีดอกเนี่ยต่อไปนี้ก็เริ่มเลยค่ะพอมาอย่างนี้เราก็เริ่ม ได้หมดนะคะจากล่างขึ้นหัวจากหัวลงมาก็ได้แต่ถ้าจะขึ้นก็ต้องไปอยู่ในซอกนี่ไหม
อืม
ในซอกที่เราจบที่ไหนต้องข้ามไปอยู่ในซอกเขาไม่ใช่ไปเริ่มต้นที่จุดที่เขาจบ
อืม อืม
พอจะมาจากนี้เห็นไหมก็มาจากแบบนี้ไหมคะพี่นี่มาจากในนี้นะ
อืม
นี่ค่ะมานี่ จากนี่ขึ้นมา ไปที่นี่ เห็นไหมไม่ตรงอย่างนี้นะคะไปครึ่งหนึ่งของอันนี้ เราก็มาจากนี่จากนี่ก็ได้ เห็นไหม พอมาทีนี้ไม่ใช่ให้ตรงยอดนะคะ ล้ำเข้ามา สักครึ่งหนึ่ง
ต้องเยื้องๆกันไป
ใช่ค่ะพี่ถูกต้องเหมือนสลับไหมคะสลับกันไปสลับกันมานะคะ
แป๊บเดียวเต็ม
ดู เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็เลาะตรงนี้ไป เรื่องเดิมให้เขาอย่าให้ชนกับที่เราเพิ่งขึ้นมา ตัวนี้เห็นไหมจากนี่มาแล้วก็ยิงมาตรงนี้ให้เขาเต็ม ให้เขาเต็มตรงนี้ก็ยิงมาจากนี่ การปักทึบจะใหญ่แค่ไหนให้ทำหลักการแบบนี้ เห็นไหมแทนที่เราจะลงนี่ไปไม่ใช่นะคะเข้ามานิดหนึ่งเห็นไหมแต่จริงๆแล้วปลายนี่อยู่ที่นี่ของที่เราขึ้นเราลง ให้หาช่อดอกอันนี้เอาไหน ต่อไปนี้เราทำนี่นะ ถ้าเราอยากจะให้สีที่มันแตกต่างหรือสีให้มันเข้มเราก็จะใช้สีเข้มเอาไหม
เอาไหมคะเอาไหมคะ
ให้เห็นชัด ขอเปลี่ยนนะใช้สีนี้ก็ได้ค่ะใช้สีนี้ก็ได้ ไม่เห็นชัดเอาสีนี้ดีกว่านะ
ไม่น่าจะพอด้วย
ค่ะ พอพี่ เอานะคะ
ว่ายาวแล้วเนี่ยหมดละ
หมดแล้ว นี่เอาไว้ใช้ได้ ดูตัวนี้นะคะดูตัวนี้ นี่หายใจทีเดียวจบเลยนะไอ้ดอกเนี่ย บอกเลย
เราเลยว่าดูว่ามันยาก
ไม่ได้ยากเลย
อันเนี้ยไม่ยาก
ง่ายที่สุด ง่ายที่สุด
พัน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 อย่างเดียวเลย
หนอน
อ๋อ
ค่ะ
ยาวๆแล้วพี่
หนอนยาว
หนอน
ก็จับ
ใช่ไหม
แล้ว
แล้วก็มาขด
อ๋อ
แล้วก็ไปไหนอ่ะ
นึกว่าทำไอ้นั่นนั่นแหละ cutwork อย่างนี้เลย
ไอ้ที่ลูกเนี่ยทีนี้ อ๋อไม่ค่ะไม่ cutwork
อ๋อ
อันนี้ดิ cutwork
อ๋อ
ขอที่
สอดเอาอะไร
เอาหนูทำให้หนูทำให้
สอดสอดสอด
ใส่สีนี้นะคะ
ทำไมได้ของติ๋มเส้นใหญ่ใหญ่
เบอร์นี่แหละ
เบอร์ห้า
เหรอดูมันใหญ่จังเลยอ่ะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่
อันนี้เบอร์5ค่ะ
อะไรฮะ
เบอร์ห้า
เบอร์25ติ๋มจะฉีกอันนี้มันฉีกไม่ได้
เนี่ย
ฉีกได้ไหม
อืมแต่ดูใหญ่
ฉีก
ถ้าฉีกได้เบอร์
จังเลยค่ะครู
เบอร์ยี่
25
ห้า
อันนี้เอาอันนี้ไป
หรือเบอร์ 5
นี่ติ๋มทำอย่างนี้สิ สีสีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มีอันที่ของคุณตอยมันนิ่มปักสวยมาก
ที่อย่างเงี้ย
นี่ไงนิ่มดิ
อืมปักสวยมาก
กูเดี๋ยวเอาอันเนี้ย
ไอ้ของคุณตอย
ไหนคะพี่
มันนิ่มแล้วสวยอ่ะไอ้
นิ่มดิ
สีขาวอะของคุณตอยอ่ะ
ไหนขอดูก่อนพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะพี่ต้องเป็นอันนี้นี่อันนี้
อันเล็กกว่านี้หรือเปล่า
อันนี้นิ่มกว่าเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะพี่นี้ค่ะที่เราทำ
สองทบอะคะครูคะ
อันนี้ค่ะพี่
อันนี้ไซส์
เดี๋ยว
อันนี้
เดียวกันไหม
ถามครูก่อนดิก่อนตัด
ไซส์เดียว น่าจะใช่
แต่อันนั้นขาวไงอันนี้ไม่ขาวอันนี้นวล
ไหนไปไหน ดูนะคะ
สองทบอะค่ะ
ทบเดียวค่ะทบเดียว
จาก
ทบเดียวอันนี้ทบเดียวนะคะ
คุณตอย
ทบเดียว
โอ้นี่สีเหลืองหมดเลยนี่ติ๋ม ใช่ป่ะ
เลือก
ค่ะ
อ๋อ
ให้เราขึ้นที่โคนนะคะ
อืม
ขึ้นที่โคนเขาค่ะ ขึ้นที่โคน
นี่มันติดที่
ใช่ ขึ้นไม่
เท่ากัน
ขึ้นที่ปลายที่เราจะทำ
อ๋อแต่หนาอันนี้มันขาวจั๊วะไง แต่อันนี้
พี่
บาง
ถ้าเพน
เป็นต้องขาวจั๊วะ
ถ้าต้องขาวจั๊ว
อืม
สีมันจะได้กลมกลืนดูนะคะ ให้เราสังเกตตัวนี้ เราอยากได้ทำปลายมันเนี่ย ขึ้นมาขนาดไหนเช่
อ๋อ
นนะคะให้เราสังเกตตัวนี้สิ่งสำคัญ
อ๋อ
ดูนะคะเราดู พอได้อย่างนี้ปุ๊บเห็นจุดนี้ไหมคะ
ค่ะ
เราต้องการไปนี่
อ๋อมันไม่
เพื่อวนมานี่นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
เพื่อวน เห็นปะ
อืมอืม
จุดนี้สำคัญที่จุดเริ่มต้น
อืม
จุดเริ่มต้น มันขึ้นกับดีไซน์เราแล้วนะ
อืม
เอาละสมมติว่าดีไซน์พี่อยากให้อยู่แค่ ตรงนี้ นะดีไซน์พี่อยากให้อยู่ที่นี่นะ
อืม
เห็นหัวอาจจะเยอะไปหน่อย เราก็ หัวที่นี่หมายถึงตัวนี้
ที่เว้นช่องไว้
เข้าใจความ หมายนะ เห็นหัวไหม
หัวบนยอด
ค่ะ
เยอะไป เว้นเยอะไปหน่อยเราก็เอาขึ้นมาเห็นนะ
ค่ะ
หัวขนาดนี้อยู่ยอดกระลำตัวสวยเราก็ต้องดูด้วยไม่มีใครบอกเราได้ว่าเราต้องทำเท่าไหร่นะแล้วก็ปักมาที่โคน ขึ้นไป หลักการการพันตัวหนอน หลักการการพันตัวหนอน ตัวหนอนแสนง่ายไหม
หนอน
ไม่ใช่คัตเวิร์กนะคะ
หนอนน้อย
หนอน เห็นไหมฮะนี่
หนอนเธอแน่นแน่น
แน่นก็ดึง
<laughs> หนอน
หนอนหนอน
ยากอะครู
อันนั้นปม
เห็นหนอนไหมคะ
หนอนเธอแน่น
ค่ะ
เอาละ
ปมแน่น
แน่น
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะทำแค่ไหน
แค่ไหน
เห็นระดับนี้ไหมคะ
ใช่
เห็นระดับนี้นะ
อืม
คะ ให้ยาวกว่าระดับนี้เท่าหนึ่ง
อืมให้
โอ้ย
ให้
วนไป
ยาวกว่าระดับไหน
ยาวค่ะ
หลับล่าง
วน
มันจะ
นะ
ไป
ต้องเอาไปโค้ง
ยาวกว่าระดับไหน
ระดับนี้
เท่าครึ่ง
ถึงข้างล่างจากที่เรา
ที่เราทำ
ข้างล่างส่วน
จะทำ
เยอะๆ
ล่าง
ครึ่งหนึ่ง
นะคะ
ครึ่ง
ค่ะ
เท่า
เท่าหนึ่ง
เอาละ
เท่า
หนึ่ง
เท่าหนึ่ง
เท่าหนึ่ง
เท่าอีกเท่าตัว
แล้วเราก็ค่อยๆเข็มเรา หมดถูกไหม เข็มเราหมด
อืม
ค่อยๆขยับ
วิธีเข็มเราหมดเราก็ค่อยเลื่อนตัวนี้เราขึ้น
อ๋อ
อืม
เข็มขึ้นไป
อ๋อออกมาบ้างเหรอโอ้
ใช่เข็ม
หมุนให้ยาวขึ้น
ทำไอ้นี่
เข็ม
หมุนหมุนจนชา หมุนจนนิ้วชา
ไม่ค่ะพี่โอเคนะ
เหน็บกินเลย
เออ
เนี่ยเห็นไหมเราค่อยๆหมุนขึ้น พอหมุนขึ้นนะคะเนี่ยเห็นไหมเราก็ค่อยเอาเขาออกมาจากเข็มตัวนี้นะ
ปั่นใหญ่
ตัวนี้อยู่ที่เข็มเราเอาเข็มออกหลักการตัวหนอนนะคะหลักการออกละออกมาละโอเค ตัวนี้ ไม่พอนะ
ไม่พอ
เอาอีกปั่นเขาหน่อย ปั่นเขาหน่อยนะให้พอ ให้เยอะเห็นนะเห็นตัวหนอนเยอะนะปั่นไปปั่นไป ขึ้นมา
อืม
จะไม่พอด้วยซ้ำไม่เป็นไร
ครู ถ้าเกิดไม่พอนี่ต้องเลาะใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลาะค่ะก็
สอง
ไม่ใช่มันดึงมาแล้วอะ
ยาวไม่ได้
ดึงแล้วมันไม่พอ
ก็จริงนะคุณตอยปฏิกะแบบเฮ้ยเราก็
ทำ มา
เออ
ว่ายาวอยู่แล้วนะดันน่ะไม่ขดไม่อะไรก็มันต้อง
มันก็ยังไม่ได้
ดูนะคะ
โค้งเคิงอะไรเงี้ย
พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ นะคะ
เราเลาะยากใช่ไหมไอ้พวกเนี้ย
ได้อย่างนี้ปุ๊บ
เออ
ให้เราเอาพี่ทำให้ผอมๆนะ
เดี๋ยวห่างๆกันหน่อยพี่เอาเริ่มห่าง
ทำให้
เออ
ปุ๊บ
หมุน
เราก็ใช้ตัวนี้
โค้ง
หมุนค่ะหมุนมานะคะ
อ๋อ
หมุนมาที่นี่ให้เกิดใจขึ้นเห็นไหมฮะ
ค่ะเกิดวงกลม
ใจเห็นไหมถึงบอกเมื่อกี้ที่บอกไม่พอไหม
ค่ะ
มานี่นะคะ มาถึงที่นี่เนี่ย
เหลือใจ
อ่
เห็นใจไหม
เล็กอะ
า
เห็นไม่เห็นใจกันเลย
มาถึงที่นี่ปุ๊ บนะคะ ใช้ตัวนี้บิดค่ะ
มันมีอย่าลืมนะมีสายโยงอยู่แล้วเนี่ยสายโยงตัวหนอนอยู่
บิด บิดบิดก้นมันนี่ตัวนี้ตัวนี้เราล็อกตัวนี้ก็บิดมานี่ค่ะพี่เห็นนะ
อ่า อืม
มันไม่ยากขนาดนี้เลย
ค่ะนะ
สายโยงสายโยง
โอเค
มันจะมีสายโยงตัวหนอนอีก
เอานี้ ตัวหนอนเห็นนะตัวนี้ คือตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่ตัวหนอนเราขึ้นที่นี่เห็นก้นเราปั่นตามแบบ
ค่ะ
ถ้าอารมณ์เราปั่นไปทางนี้เราก็ปั่นมาทางนี้นะแต่ถ้าอารมณ์ของเขาปั่นมานี่เห็นหัวไหม
ค่ะ
ก็ปั่นอันนี้ต้องอยู่หัวนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาต่อตรงนี้
อันนี้หัว
มาต่อตรงนี้มันก็ได้
อันนี้หัวนะ
ค่ะ
นะ
หมุนมานี่ อันนี้มาเจอไหมกับที่ เราขึ้นครั้งแรกเราขึ้นครั้ง
ค่ะ
จริงๆทั้งหมดสองอันก็
แรก แล้วตัวนี้ก็บิดมานี่
ที่ขึ้นนี่
อื
ที่ขึ้น
ม
มีหางมาอีก
ค่ะที่เห็นบิดมายัง
หางหนอน
ค่ะ
ถ้าไม่ไปอย่างนี้อันนี้เขาไม่โค้ง
แล้วก็
แดดออกแล้วแดดออกแล้ว
ได้ไหม
แค่นี้นะคะนี่มานี่ปุ๊บ เห็นปั่นเมื่อกี้ถึงบอกต้องปั่นยาวกว่าตัวนี้มานี่นี่คือตัวนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะล็อกค่ะ
ล็อกหัว
ล็อกตรงช่วงโค้ง
ไม่ ล็อกตรงต้นนะ
ตรงกลาง
ตรงที
ที่ขึ้น่น่ะ
โค้งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ที่ขึ้นมา
นี่ค่ะนี่จับ นะคะเนี่ย
อืม
ล็อก
ไปทั้งหมดก็ได้แล้วนี่ก็ทำให้เราก็มายึดไง
ค่ะ
ก็ตียึดทั้งหมด
เห็นล็อกนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ตีโค้งมานี่แล้วก็ล็อกหัวนี่อีกครั้งหนึ่งจบ ดอกค่ะ อันนี้คือ เห็นตีโค้งไหม แล้วก็มานี่อันนี้คือกลีบที่นี่
โอ้ย
แล้วเราจะใช้ใบขึ้นมาแล้วก็ใบมารับที่นี่ไหมคะให้เห็น
อืม
ชัดเจนค่ะส่วนเมื่อกี้อีกลายหนึ่งไปไหน
ใบเราใช้เป็นแบบหนอนหรืออะไรคะ
อ๋อธรรมดาธรรมดาค่ะใบปักทึบธรรมดาเนี่ยอันนี้คือเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ตัวนี้อันนี้ใบมานี่นะ
อืม
ใบมาที่นี่ ใบมาที่นี่ ให้เห็นตัวนี้ไหมชัด เนี่ยแบบนี้ เอาละ ส่วนตัวนี้นะคะ ดอกเนี้ย จะสั้นกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วดอกเวลาปักอะปักทึบมาถึงนี่
จิ้มลงไป
ค่ะปักทึบเข้ามา
ที่ ที่ใบไอ้ที่
ปักทึบเข้ามา ในตัวดอกของมันเลยปักทึบแต่ตัวนี้ใบ
ในดอกมาเลยใช่ไหมคะ อืม
ใบอยู่ข้าง
โอ้
ปักมาโอบมาข้าง
นอก ใบอยู่นอก
อื
ๆทำให้ดูคนละดอก
ม อืม
ตอนนี้ทำไปทำคนละดอกทำแค่ดอกเดียวพอใช่อาติ๋มลุยเลยดอกเดียวพอแล้วเดี๋ยวจะมีคำถาม ถ้าดูตอนนี้แล้วไม่มีคำถามอ่ะให้ทำคนละดอกนะคะ
คนละดอก
แบบนี้